ใจ,ใจ,ใจพี่ก็มากับผมไม่เห็นวนะ่าปาดหน้าผมก่อนนะนี่ลงไปตบนะ้องไ่เจ้าถนนนะเอ้าห,หายใจก่อนหายใจหายใจอยู่กันลมหายใจกัอนอืมมึงไปตบมันแล้วมันจะได้อะไรไหนะไหนขอรู้ประโยชน์หนะ่อยเอ้าเลือดมันออกอ๋อเหรอให้มันรู้ว่าผมเป็นใครเราเป็นใครเราเป็นใครดูดูสิเราเป็นใคดดรคดูหน้าเราตอนนี้ใช่เราหรือเปล่าเราเป็นพ่อของนี่ลูกน่ารักนะเราเป็นสามีที่น่า ของภรรยาที่เซ็กซี่พี่เข้าข้างมันอ่ะพี่รู้จักมันไม่ใช่เ่รอคำจริงเลอไม่รู้เลยก็มาโอโมา้มากับมึงนี้แหละมากับมึงนี้แหละ้าทายอ่ะหาทายอ่ะมันอาจจะพึมพามอะไรของมันก็ได้เขาเขาเขามีกล้องนะ<ม>ยนี้เขามีกล้อง<ม>เขาถ่ายเรานะถ่ายไว้เลยตอนเลือดมันออกตอนกระดูกมันหักถ่ายเอาไว้โอโ้โหมีเลือดยิ่งดีเลยดีเลยแล้วลูกเราไปกดดูเมียเราไปกดดูแชร์กันที่โรงเรียนอนุบาลลูกพ่อเป็นนันตพาน โดนออกจากงานเอาล่ะตกงานเผอิกูว่ามีปัญหาครอบครัวเลิกกันเผอิมึงลงไปนะมึงโดมนม,มันยิงด้วยมึงรู้มมันอาจจะมีปืนก็ได้ยิงมึงพิการมาไม่เอาตายนะเมียมีผัวใหม่ลูกต้องไปอยู่กับใครแล้วผัวใหม่จะพาลูกผมไปกีติมไหมอะนานสิกูว่าเผอิมึงผัวใหม่โรคจิตละเมิอทางเพศลูกมึงอีกลูกม,มันมีปัญหาติดยานม่งสายมันเนาะ จะลงไปตบแค่นี้เองเปลี่ยนชีวิตเด็กคนนี้เลยนะลงเลยจังหวะนี้ต้องลงไปแล้วลงเลยกระทืบเลยก็แค่โดนถ่ายคลิปแค่นั้นเองโพสท,ทั้งโลกโซเชียลดังคน70กว่าล้านคนรู้ว่าเาอันตรภานแค่นั้นเองขึ้นศาลปี2ปีพี่ใจเย็นนิเฮ้ย hey, ไม่ลงไปสาวได้หรอกพี่เปิดประตูให้สังคมมันแย่พอแล้วพี่ อันตรายนะบนท้องถนนมันอันตรายโอ,โอ้เราต้องอย่าใจร้อนนะคระับ